อนุชกาขอให้ชาลูหยุดกล่าวหาเธอถามชาลูว่าทำไมถึงทำแบบนี้ชาลูบอกเธอจะทำเพราะมาทำให้เธอเดือดร้อนก่อนคาริชมาขอให้ชาลูหยุดให้ความสำคัญกับตัวเองมากเกินไปไปเอาความกล้ามาจากไหนถึงมาพูดเท็จทั้งหมดนี้ชาลูบอกเธอมีความกล้าที่จะพูดเพราะเธอพูดความจริงอนุชกาขอให้ชาลูหยุดเธอนั้นให้ความเคารพชาลูเพียงเพราะชาลูเป็นเพื่อนของอายุธถ้าไม่เช่นนั้นเธอคงจะไล่ชาลูออกไปจากบ้านหลังนี้แล้วชาลูให้อนุชกาบอกมาว่าลักษมีอยู่ที่ไหนถ้าไม่เช่นนั้นเธอจะเปิดโปงอนุชกาออกมาอายุธขอให้ชาลูอนุชกาหยุดทะเลาะกันควรมาปรึกษากันว่าพวกเขาควรตามหาลักษมีที่ไหนแทนที่จะมาโต้เถียงกันแบบนี้ชาลูขอให้อายุธเชื่อเธอเธอรู้ว่าเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์แต่เป็นอนุชกาต่างหากที่กำลังทรยศต่อเขาอนุชกาถามว่ากำลังพูดอะไรทำไมถึงได้มากล่าวหาเธอชาลูบอกเธอกำลังจะบอกว่าอนุชกามีความสัมพันธ์กับใครทั้งสองทะเลาะกันชาลูให้อนุชกาบอกมาว่าลักษมีอยู่ที่ไหนอายุธไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอายุธถามอนุชกาว่าเธอรู้หรือว่าลักษมีอยู่ไหนนีลามกับคาริชมาถามอายุธว่าเขาเชื่อคำพูดชาลูไปได้อย่างไรลักษมีฟื้นได้สติตกใจรีบแก้มัดตัวเองเห็นคนร้ายกำลังพูดคุยฟุ้งซ่านกันอยู่และไม่ได้เพ่งเล็งมาที่เธอจึงได้หลบหนีไปคนร้ายพอสังเกตเห็นว่าลักษมีหายไปจึงบอกกับนิวว่าผู้หญิงได้หลบหนีไปนิวตำหนิลูกน้องให้พวกเขาตามหาลักษมีริชชีคุยสายกับผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์ให้ช่วยตามเบอร์ของลักษมีคนรับใช้มาบอกริชชีว่าภาพจากกล้องวงจรปิดได้รับการแก้ไขแล้วริชชีก็รีบไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดเขาดูภาพกับครอบครัวทุกคนเห็นลักษมีถูกลักพาตัวไปชาลูบอกคนที่ลักพาตัวลักษมีไปก็คือนิวและอนุชการู้จักชายคนนี้ดีนั่นเป็นสาเหตุที่ตัวเธอถึงบอกว่าอนุชการู้ดีว่าลักษมีอยู่ที่ไหนอนุชกาโต้กลับให้เอาหลักฐานมาชาลูบอกเธอมีหลักฐานอยู่แล้วก็คลิปวิดีโอในมือถือของตัวเธอที่อนุชกาทำลายหน้าจอไปชาลูให้อายุธดึงซิมออกมาเพื่อนำข้อมูลออกจากโทรศัพท์อายุธตกลงนีลามบอกชาลูว่าถ้าพิสูจน์ได้ว่าทั้งหมดนั้นไม่มีมูลและเป็นเท็จชาลูจะไม่มีวันได้ก้าวเข้ามาในบ้านหลังนี้อีกชาลูตกลงลักษมีซ่อนตัวจากคนร้ายเธอเห็นนิวจึงจำได้ว่าเขาอยู่กับอนุชกาในบ้านโอเบอรอยลักษมีโทรหาริชชีริชชีที่โทรแจ้งผู้เชี่ยวชาญด้านไซเบอร์มาที่บ้านของเขาและให้ช่วยติดตามเบอร์โทรของลักษมีริชชีได้รับสายจากลักษมีจึงถามว่าเธออยู่ที่ไหนลักษมีบอกเธออยู่ที่โกดังเก่าแห่งหนึ่งและเล่าให้เขาฟัง